ค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี วันนี้ผมจะมาแนะนำถ่ายเทถ่ายทอด วิชาความรู้เรื่องการตัดผมทรง Twiggy นะ ได้รับเกียรติจากนางแบบชื่อคุณอะไรครับคุณป้า
ชื่อตุ๊ค่ะ
คุณตุ๊มาจากที่ไหนครับ
ชลบุรีค่ะ
ป้าตุ๊ชลบุรีนะนะครับมีแรงบันดาลใจมาจากคลิปของคุณป้าหมีใช่ไหม
จ้ะ
ป้าหมีนี่
ก็ดูดูบ่อยค่ะดูดูหลายคลิปอยู่
ครับ สสัญญาณภาพเสียงชัดเจนไหมครับคุณป้า
ดีค่ะชัดมากค่ะรู้เรื่องค่ะ
ฟังรู้เรื่อง ก็เป็นรายการสอนตัดผมแบบออนไลน์นะก็ให้ความรู้ประชาชนแล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีในสังคมให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็น่าแลน่ามอง
ค่ะ
นะครับถ้าใครผมโลกๆคุณป้าอยากมองไหม
<laughs> ไม่อยากมอง
ก็เบียนหน้าหนีแล้ว
<laughs> ถึงจะแก่ก็ยังอยากสวยอยู่
ถึงมาพอใครตัดผมสวยๆ
ค่ะ ชอบชอบทรงผมอะทรงผมสำคัญที่สุดนะฉันว่า
ทุยๆเนี่ยก็ ใช่ เพราะว่ามันเป็นหน้าเป็นตานะมันเป็นกระจ่กบานใหญ่ของ
ใช อืม
ของพวกเราเลย ในการที่จะออกบ้านเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเอ๊ะทรงผมนี่ฉันเป็นยังไงใช่ไหมต้องรีบมองรีบส่องก่อน
ใช่ ใช่
นะครับ
เท่าไหร่ก็สู้
ใช่ไหมแล้วเสื้อผ้าก็อันดับรองลงไปใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
วันนี้ก็จะให้คว้านหูไปเลยไหม เปิดหูไปเลยนะ
ค่ะ ค่ะเปิดหูค่ะมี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 จรนะคะ
มันจะได้ สั้นๆหน่อย มีจอนหน่อยนะนะครับ
ค่ะมีจรจรสวยๆหน่อย
ก็ ความสวยๆหน่อย
ค่ะ เอ๊ะอย่างนี้กันคิ้วได้ไหมคะ
ได้ครับได้ได้สบายมาก
ได้ได้ก็ ช่วยกันคิ้วให้หน่อย
ได้ได้ได้ ก็แบ่งผมนะครับ ยกขึ้นตัด
เห็นป้าหมีเขาตัดสวยนะ
ครับ
เพราะผมขาวเหมือนของฉัน
ตัดไปหลายเดือนแล้วแหละป้าหมีเนี่ยจำไม่ได้แล้ว มีป้าหมีป้าสมศรีสมปอง
<laughs> ฉันฉันก็ดูบ่อยดูคนนู้นคนนี้โอ้เขาตัดสวยดีฮะ
ครับ ก็ตัดคอยคัตติ้งไปเลย ชั้นที่สองก็ ตัด คอยคัตติ้ง ตัด ก็ พอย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  ด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้สำคัญ ชั้นที่หนึ่งยกขึ้นมาแล้วก็ตัด คีบลงมาแล้วตัดเลย ชั้นที่สอง ลากไปด้านข้างสี่ห้าองศาแล้วตัดเลย ยกขึ้นมาสี่ห้าองศา นะครับ ลากลงมาเลย ลากลงมาไหนปลาถึงคิ้วนะครับ พอดีคิ้วแล้วตัดเลย พอดีคิ้วแล้วตัด พอดีคิ้วแล้วตัด เอากำลังงามพอ นะครับ นี่ข้างก็ยก โอเค ด้านหลังครับยกขึ้น ดูคุณป้าเขาว่ามีความทุยอยู่นะ แต่ไม่ได้โหนกนูนเหมือนฝรั่งนะก็ธรรมดาเป็นศีรษะไทยๆนะ นะครับดูแอบดูกระโหลกศีรษะแอบดูท้ายทอยไหม ท้ายทอยเขาเว้าขึ้นไปสูงเลยไหมเนี่ย ตีนผมไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าบางนะ ตัดเป็นอะไร ยกผมแค่สี่ห้าองศา นิดเดียว นะครับแล้วก็อะไร พยายามแต่งให้เป็นรูปตัว ตัวยูนะครับ point cutting เขาเรียกว่า สร้างรากไซขึ้นมา ยกขึ้น ยกขึ้นมา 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 สี่ห้าองศาไหม เราจัดทุยให้ลูกค้าเลยนะไม่ต้องบอกให้ลูกค้าลูกค้าไม่ต้องมาสั่งหรอกว่าต้องต้องการทุยสูงทุยต่ำทุยกลางเขาไม่รู้เรื่องหรอก เขาจะสั่งว่าเอาทุยทุยอ่ะ นะนักเรียนช่างก็พยายาม พยายามอ่านใจลูกค้าให้ออกนะว่าเขาต้องการอะไรบ้างวันๆต้องการลากไซทำไมช่างใหญ่ตัดพวกพวกพวกไปเลย เพราะเพราะอะไรเพราะว่าลูกค้าสั่งตั้งโจทย์มาตั้งแต่บ้านแล้วว่า เอาทรงทวิกี้แบบป้าหมี ช่างใหญ่ก็เป็นคนตัดให้ป้าหมีเองครับช่างใหญ่ก็จะรู้ทรงแล้วก็แก้ปัญหาหน้างานทันทีเลยนะครับไม่ต้องรอให้เขามาชี้ว่า ตรงนี้หัวฉันแบนนะ ตรงนี้หัวฉันเบี้ยวนะเนี่ยไม่ต้องบอก ช่างใหญ่ตัดสินใจแก้งานนะครับกลางอากาศให้เลย ครับ ลูกค้าก็จะมารอดูตอนจบนะว่า ตอนจบสวยไม่สวยรอดไม่รอดนะ จะถูกใจตามที่ลูกค้าคาดหวังมาหรือเปล่า ใช่ไหมป้า
ค่ะ
นี่ไม่ใช่หน้าม้าไม่ใช่นางแบบมาตัดฟรีนะ ครับลูกค้าจริงหน้างานจริงๆนะช่างใหญ่ขอความรู้ข้อลูกค้า ถ่ายวิดีโอนะครับสอนผมลง YouTube นะ บางท่านก็โทรมาจังนะจะตัดมาตัดฟรี นะครับ ไม่มีของฟรีผมไม่ได้เคยประกาศให้มารับ รับนางแบบไม่เคยยังไม่มีนะถ้ามีเราจะแจ้งให้ทราบ นะ ทีนี้เราผมก็จะยกขึ้นไปเลยนะครับยกขึ้นมา ตัดเลย ความยาวประมาณอะไรสี่นิ้วไม่เกินนะก็อากะ กะกะเอานะครับตัด นะ เช้าหนึ่งสองสามโยกไปไหนโยกไปด้านหน้าเล็กน้อย โยกไปเท่าไหร่ โน้มไปเพื่อให้ข้างหลังมันยาว ประมาณสักร้อย สามสิบห้าองศามาโน้มไป โยกไป แสกกลางนะ ถ้าสามนิ้วมันจะสั้นเกินไปนะ สามนิ้วครึ่งไม่เกินสี่นิ้วกำลังสวยทรง Twiggy สัญลักษณ์ของทรง Twiggy คืออะไร จอนหวานรักไซหวาน จอนมีเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นอย่าไปทุกข์นะมันทุกข์ Butterfly cutting หมุนนะครับ นะ หมุนโยงโยงขึ้นมาหน่อย โค้งนิ้วตามด้วยวิสัยไหมสี่นิ้ว โค้งมา นะใกล้ลายอยู่นี่ อืม อืม อืมนะครับ ทีนี้นะครับผมจะตัด ตัดตัดจากข้างหลังไปข้างหน้าเลยนะ เนี่ย คีบลงมาแล้วตัดเลย วีช้อนขึ้นก็ได้ ลากมาด้านข้างแล้วก็ตัด นะ ลากมาตัด สามชั้นก็พอแล้ว advance ไปตัดอะไรมากชั้นมันเหนื่อย ด้านข้างหวีลงมาเห็นไหม นะครับตัดอะไร backhand slice ตัดลงมาเลย มันไม่ใช่จะหาตัดได้ง่ายนะทรง Twiggy ร้านเสริมสวยบางร้านตัดไม่ได้นะ รีบร้อนนะไปเปิดร้าน บอกให้หาประสบการณ์ก่อนเรียนเยอะๆหน่อยก็ไม่เรียน ลูกค้าสั่งมาสั่งตัด Twiggy ไม่รู้จัก มันก็คือ short basic cut นั่นแหละ ลูกศิษย์ช่างใหญ่อะตัดทรง Twiggy อะสร้างบ้านในหลังนึงนะ ได้แสนกว่าบาท จบใหม่นะ เขาบอกว่าตัดมันเหมาทั้งหมู่บ้านเลย
อือฮึ
<laughs> เอามันทำได้นะ ไว้ ยกขึ้นเลย ตัดคือแซก ชั้นที่สองยกขึ้นสี่ห้าองศาและสามแซก ชั้นที่สามก็สี่ห้าองศาสามแซก หวีมาเลยด้านหน้า ตัดขึ้นมาเลย มาเจออะไร มาเจอกับ ไกด์ไลน์ข้างหน้า ตัดเลย half scissor รัวๆไปเลย มันหนา มันยาวใช่ไหมเนี่ย ผมสไลด์ให้มันบาง ให้ดูเป็นธรรมชาติอะ ตัด ตัด มายกขึ้น ยกขึ้น พอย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  ตัดควันหูไปเลย เอาอยู่ยาวๆสักสามเดือน จะไม่ต้องตัดบ่อย ผู้หญิงก็ต้องมีจรนะ นะ ผู้ชายนะครับ ถ้าขมับลึกแบบเนี้ย ก็เรียกคนขมับลึก เราก็ต้องอะไร มีจรให้เขาหน่อยนะครับ ถ้าไปตัดอะไร พวกรองทรงต่ำกลางสูงมันจะไม่สวย เราต้องเป็นนักออกแบบที่ดี ไว้ Half scissor Half scissor Half scissor อ่ะ ยกขึ้น มาศีรษะลูกค้าตรงนี้มันจะเป็นแบนมา เช็ค ผมยกต่ำ feeling ลากขึ้นมาดูตรงไหนยาวผมก็เล็มออก วัดระยะจรซ้ายขวา ตรงนี้หนาใช่ไหมก็ stroke cut stroke cut ไปเลย stroke cut ไปเลย ไม่ต้องรอผมแห้งนะผมมั่นใจผมว่าสวยเลย ขอบคุณป้าแสงข้างนี้มาครับ
แต่ข้างโน้นค่ะอ่าค่ะ
ข้างนี้ ท้ายทอยนะมันเกิดความหนาใช่ไหม ท้ายทอยนะ มันเกิดความหนา แล้วก็สับขึ้นไป สับขึ้นไป ตรงนี้มันหนานะครับ สับ นะ นิดเดียว ตรงไหนควรจะเก็บความหนาไว้ตรงนี้ท้ายทอยเนี่ย แล้วก็ยกชั้นที่สองขึ้น สับนะ ฐานล่างจะหนาเท่าเดิมนะ ยกขึ้นมา นี่ ลากลงมาดูความทุย ตรงนี้มันหนา ยกขึ้นมาสับ สับแล้วก็เอ็นเอ็นออกเอ็นวีออกนี่นะ ไม่ใช่ดันขึ้นไปเนี่ยทุยหายหมดอีก นี่เห็นไหม สร้างทุยสร้างไม่ยาก แต่จะตัดให้มันทุยยาวๆสามเดือน สวยๆยาวๆยาก ผมจะกี่สีก็เรื่องของเขานะแต่เราก็พยายามตัดไป ให้มัน กลมกลืน
ฉันกะว่าจะให้มันขาวให้หมด ไม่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 กลัว
ก็รอใจเย็นขาวแน่นอนนะอีกสิบปีก็ขาวทั้งหัวแหละ ถ้าอยากให้ขาว
ตอนนี้ก็เกือบแล้ว
ถ้าอยากให้ขาวแบบด่วนๆภายในห้านาที
โก
ไม่ ตัด skinhead ทิ้งหมดเลย
โอ้ no no
แล้วก็มันจะเหลือแต่ตอนขาวๆนะ
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอาอีก
<laughs> ไม่เอานะ
ผมเหมือนกันผมก็ขาวเนี่ยลองตัด skinhead โล้นๆไปเลย ปล่อยว่านี่ขาวทั้งหัว ผมจะไม่ยอมแก่แล้วคุณลูกคุณลูกค้ายอมแก่ไหม
รวมได้เจ็ดสิบห้าแล้ว
ยอมไหม ก็ยัง
เจ็ดสิบห้า
ยังไม่อยากจะแก่อยู่ใช่ไหม สับให้มันบางหน่อย มันบาง ให้มันบางเบาผิว นะ ข้างบนนะมันบางเบาสับ บางเบานะสับ สับ บางผิว เราสับเลือกสับเฉพาะจุดนะเราไม่ได้สับทั้งหมดนะ ตัวไหนมันบางแล้วก็หยุด หยุด ไม่ตัดนะ ตัดออก ค่อยๆ ให้ทอยมันสวยๆ เราจะเพิ่งใดนะลงเทคนิคก่อน นะ กรอบทรงสวยงาม ความทุยสวยงาม
อยู่บ้านก็สระเอง
ครับผม
พัดลมเป่า
โอ้ยสบาย ไม่ต้องเข้าร้าน
ไม่ได้ไม่ได้เข้าร้านทำผม
ครับ ขอให้ตัดสวยๆแล้วก็
ใช่
ดูแลง่าย
ก็เวลา มันตัดตั้งแต่แบบมือสาวขึ้นไปก็ไม่ต้องใช้หวีอะค่ะ
เฉยๆได้เลยใช่ใช่ ถ้าซอยเข้าทรงมันจะดูแลง่ายมันจะหวี
ใช่ถ้าซอยเข้าทรงเรามือแค่มือกวาดขึ้นไปมันก็อยู่แล้ว
มือกวดกวาดกวดเฉยๆไปหลังบ้านก็ตัวเข้าลูกเข้าทรงแล้ว นะผมก็พับหัวลูกค้าลงมา ตัดเก็บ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  นะแทบจะตัดทุกเส้นอยู่แล้วเนี่ย นะครับนะ ตัวนี้อะไร อืมแล้ว กระจกมาเลยพี่ป้อม ขอกระจกหน่อย ด้านหลังครับ
อืม
เป็นความทุยไหม
คุยค่ะสวยค่ะ
ถูกใจไหม อันนี้เป่าแห้งอยู่บ้านนะ
ถูกใจเจ้ จ้ะ
ยังไม่ไดนะครับหวีกลวยๆมาก็เบาสบาย
ค่ะ
เขารูปเขาทรงง่าย
ค่ะอย่างนี้ดีแล้วล่ะ
นะครับจะได้สบายใจทันทีนะครับดูดูดูคนอื่นเขามานานแล้วนะครับจะให้กลับไปดูตัวเองนะ อยากไปดูมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ นานอยู่แต่ไม่รู้
นานพอสมควรแต่ไม่รู้กาลเวลา
นานพอสมควร ว่างๆจากเลี้ยงหลานก็มานั่งดู
อ๋อครับ
เดี๋ยววันนี้เขาไม่อยู่ไงมีเวลาดูเยอะ
ว่างๆเรียน ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ผมผมจะไดเสยแล้วหน้าย้อยนิดนึงนะ
<laughs> จ้ะได้ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวยกโคนขึ้นให้สวยๆผมจะไดให้อยู่ไปถึงชลบุรีนะ อำเภออะไรนะอำเภออะไร
เอาเลย อยู่ในตัวเมือง
อำเภอเมืองนะ
จ้ะอยู่ในเมืองเลย
ใส่ ใส่มูสครับสักหนึ่งลูกกอล์ฟนะ ใส่ไปเลยใส่ ใส่ไปที่โคนผมนะตรงไหนที่มันเป็นแบนอ่ะใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็เติมความชุ่มชื้นนะครับด้วย น้ำหน่อย หมุนแปรงออกนะครับหมุนออก ให้ท้ายทอยมันแนบนะ ไดดันไดยกโคนขึ้นหน่อย ผมใส่แว็กได้นิดนึงนะ
ค่ะ
ไม่ไม่แข็งครับ เงาเงาหอมหอมหน่อยสเปรย์นี่เอาเป็นสเปรย์ฝุ่นไหม เบาๆไม่แข็งเหมือนกัน ดีไหมคุณป้า
ไม่
หรือไม่ชอบ
ไม่ ไม่ชอบดีกว่า
ชอบ ชอบอะไร ชอบแว็กอย่างเดียวแล้วกันนะ
แบกเหนียวไหม
ไม่เหนียวครับถ้าใส่เยอะก็เหนียว
ใส่นิดนิดเดียว
ครับ
ได้นิดเดียวค่ะ
ไล่เฉดสีให้มันกลืนๆอย่าให้มันเข้มมากตรงนี้มันเข้มมากก็ซอยออกหน่อย นะตรงนี้มันเข้มมากก็ซอยออกหน่อย ให้มันภาพรวมให้มัน ให้มันสีมันใกล้ใกล้เคียงกันนะอย่าให้มันทึบ สำหรับผมสองสามสีนะ นะ ทักษะการตัดซอยนะใช้เวลานิดนึงนะ
ค่ะ
ใจเย็นๆนะครับนักเรียนช่างใจร้อน อยากจะเก่งไวๆแต่ขาดการซ้อม
อืม
จะเร่งเวลาให้ไวๆมันทำไม่ได้ ขยันอดทนหน่อยมุ่งมั่นหน่อย เดี๋ยวก็คล่อง เดี๋ยวก็ทำได้เองนะครับ ใส่แว็กวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับคุณลูกค้า คุณอะไรนะ
เช็ดโต๊ะค่ะ
คุณตุ๊
ค่ะ
คุณป้าตุ๊นะครับชลบุรีนะครับที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอ
ค่ะ
นะครับสอนตัดผมลง YouTube ก็เพื่อ เป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานเป็นทานบารมีนะขอให้อานิสงส์ของการเป็นนางแบบ ของป้าตุ๊วันนี้ขอให้ป้าตุ๊และครอบครัว มีความสุขความเจริญความร่มเย็นเป็นสุข ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้สำเร็จ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเดินทางกลับบ้านปลอดภัยโดยสวัสดิภาพ
สาธุ
แวะกินข้าวริมถนนร้านอาหารก็ขอให้ไป คว้าลอตเตอรี่มาสักสิบสองล้านนะ
โอ้สาธุจริงๆเถอะ
สาธุสาธุนะ นะครับแต่อย่าลืมเสี่ยงโชคด้วยกัน เอาไว้กันแดดหน่อยเอาไว้กันสาดหน่อยฝนตกเมื่อเช้านี้
เอาร่มมาไม่ได้กลาง
เอาลงมาหน่อย นะครับ
ที่ชลบุรีร้อน
นะครับ
ฝนไม่ตก
กรุงเทพก็ร้อนครับมันตกมันก็ดีหน่อยมันเย็นหน่อย อ่ะ จัดทรงฮะ ทรงทวิกกี้หรือ short basic cut นะ สเปซซะหน่อยไหมมันจะได้อยู่อยู่ทรงหน่อย
ไม่เอา
หรือจะชอบให้มันปิวๆอย่างเงี้ย
อะไรนิดเดียวพอละ อย่าลืมคิ้วนะ
เออลืมคิวไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้ช่างอู้เข้ากันให้คิวนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ที่ช่างใหญ่อัปโหลดขึ้นทุกวันนะ
ขอบคุณมากนะคะ
จองคิวเข้ามานะครับ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น คิวละหนึ่งชั่วโมงครับช่างใหญ่ตัดผมหัว หนึ่งพัน บาทนะอาจารย์ออส สองพันห้าร้อย ช่างอูแปดร้อยช่างเบนซ์ห้าร้อยนะมีช่างอยู่ สามสี่ ท่านนะครับก็จองคิวเข้ามานะครับท่านที่อยากจะตัดผมอยากจะเรียนตัดผมโทรศัพท์สอบถามเข้ามาได้อย่าจู่โจมเข้ามานะวันนี้ลาไปก่อนครับป้าผมครับ
อ่า
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ <chuckles>